ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสู้กับภัยนะคะวันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนแต่ปรากฏว่ามีสถิตินะคะที่น่าตกใจเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงวันลอยกระทงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นพลุประทัดดอกไม้ไฟแล้วก็เรื่องของเด็กจมน้ำตายนะคะรวมถึงปัญหาเรื่องของการมั่วสุมเพศสัมพันธ์ด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้ค่ะกับทางดรนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมริสาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็คุณจิรวรรณท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อืมค่ะ
นะคะเมื่อสักครู่บอกไปแล้วสถิติตอนนี้น่าตกใจนะคะไม่น่าเชื่อว่าวันลอยกระทงแค่วันเดียวอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
อ่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลุดอกไม้ไฟประทัดเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ครับ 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 ส่วนใหญ่นะครับพลุกับประทัดเนี่ยนะจะเกิดขึ้นในช่วงวันลอยกระทงเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในวันอื่นๆปีใหม่บ้างอะไรมันก็ก็ไม่มากเพราะว่าไม่ได้มารวมกันทำอะไรรุนแรงเพราะอยู่ตามบ้านเลี้ยงกันแต่ลอยกระทงนี่มักจะมารวมกันอยู่ในที่ใกล้ๆกับบริเวณแม่น้ำ
อืม ค่ะ อื
หรือที่จัดงานนะครับแล้วแล้วก็เล่นพลุเล่นดอกไม้ไฟกันอย่างจริงจัง
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ภัยเกิดจากพลุระเบิดและดอกไม้ไฟนี่ต่อชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ค่ะ
อืม
อืม
จากที่เคยเกิดขึ้นสามร้อยห้าสิบรายใน
ค่ะ
ในช่วงปีหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นในลอยกระทงนี่นะ
อืมอืม
เพิ่มเป็นหกร้อยห้าสิบราย
ค่ะ
อืม
ก็เพิ่มมาสามร้อยรายซึ่งไม่ใช่น้อยทีเดียวนะ
อืมครึ่ง
ค่ะ
แล้วครึ่งเลยนะฮะแล้วแล้วที่สำคัญคือเป็นกับเด็กต่ำกว่ายี่สิบปี
หนึ่งเลย ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
คือแสดงว่าเทศกาลนี้เด็กส่วนใหญ่ที่ไปลอยกระทงกัน
คือคนเล่นพลุนี่มีทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็คนที่ทำพลุก็มีตัวใหญ่เป็นผู้ใหญ่แต่เด็กเนี่ยเล่นแล้วไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ระวังบางทีทำเองบ้างรู้ไม่รู้จริงเนี่ย
ค่ะ
แล้วเกิดขึ้นนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย มือข้อมือเนี่ยเละเลยนะ
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งของพลุดอกไม้ไฟเนี่ย
อืม
ทำลายมือและข้อมือไม่ถึงชีวิตแล้วครับแต่ว่าพิการ
ค่ะ อื
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยลองลองคิดว่าลูกหลานเราเนี่ยนะ
ม
ปีหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
เกิดจากผู้พิการเนี่ยหลายร้อยคน
อืมอืม
เราไม่ควรให้เกิดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นกับเด็กเยาวชนต่ำกว่ายี่สิบปีลงมา
ค่ะ
อืมทำไปด้วยความคึกคะนองแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยอันนี้ คือขนองแล้วก็ ในสิบคนนี่นะ
อืม
สองคนเมา
ค่ะ
อืม
สิบคนที่เกิดผู้นี่นะเกิดเมา
อืมอืมอืม
พอเมาแล้วก็ก็ไปเล่นค่ะ
เมาแล้วก็ทำทำอะไรก็ขาดการยั้งคิดหนึ่งสองคือไม่ระวังตัวควบคุมอารมณ์ควบคุมการทำงานของมืออะไรไม่ได้
ค่ะ
ก็บางทีจุดแล้วบางทีจะถอยมาจะเข้าไปในบางทีเกินขาด
ค่ะ
ค่ะ
เพราะความเมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาอย่างจริงจังปีนี้เรากระทงคืนนี้นะ
อืม ค่ะ อืมอืม
ตำรวจท่านประกาศแล้วนะวันนี้เอาจริงนะ
ค่ะ
ถ้าใครเล่นพลุจับได้เนี่ยนะ
อืม
อายุต่ำถ้าเอาคนขายก่อน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าคนขายก่อน พลุดอกไม้ไฟแบบไหนห้ามขายเขามีกำหนดไว้แล้วนะ
อืม
ขนาดใหญ่ขนาดยังไงก็ห้ามแบนห้ามขายในเมืองไทย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กรุณาอย่าไปขายนะอย่าเห็นแก่รายได้เล็กๆน้อยๆกำหรับเยาวชนไทยนะจะเกิดอันตรายมาก
ค่ะ อืม อืม
ถ้าขาย
ค่ะ
และไปขายเด็กต่ำกว่าอายุสิบปียี่สิบปีนี่นะ
อืม
มีโทษนะโทษหนักนะ
ค่ะ
คือโทษจำคุกนะฮะมีด้วย
ค่ะ
อืม
ก็คือเราเราถ้าเราดูกฎหมายนี่ก็คือจำคุกไม่เกินแปดเจ็ดปี
ค่ะ เยอะ
ค่ะ
เราจะปรับปรับก็ประมาณ
นะคะ อืม
หมื่นสี่พันโทษประมาณ
อื
อืม
หมื่นสี่พัน
มนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่าขายต่ำกว่าเด็กอายุยี่สิบปีแล้วต้องไม่ขายผิดกฎหมาย
ค่ะ
ต้องอยู่ตรงร้านที่ได้รับอนุญาตต่างๆเหล่านี้นะ
อืม อืม
เราสำคัญนะ
ค่ะ
ใครเห็นใครทำผิดอย่างนี้นะแจ้งมาเลยครับเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
จะตำรวจเขาจะลงไปจัดการแล้วมีรางวัลนำจับด้วย
นำจับด้วยอืม <laughs> นะคะ
อา
ใครเห็นเดี๋ยวนั้นหรือว่าไม่เดี๋ยวนั้นก็ถ่ายภาพไว้
ค่ะ
อ๋อขายเด็กต่ำกว่ายี่สิบถ่ายเลย
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายมือถือเนี่ยวิดีโอคลิปด้วยนะ
อืม
เสียงด้วยอะไรก็ได้แล้วรวบรวมส่งมาแล้วทางตำรวจส่งให้ตำรวจนะฮะ
อืม
อืม
ที่ใกล้ที่สุดแล้วมีสินบนนำจับด้วยนะฮะอันนี้อัน
ค่ะ
อืมเพราะว่าอันตรายค่อนข้างเยอะสำหรับการขายพวกประทัด
นี้สำคัญมาก คือมันไม่ควรนะฮะไม่ควร
ประทัดยักษ์
ไม่ไม่ไม่ควรสร้างความรำคาญ
อืม
เมื่อเด็กๆเนี่ยผมมีความสุขมากเลยลอยกระทงนะฮะ
อืม อืม
ก็จะไปงานลอยกระทงบ้านผมอยู่สุโขทัยผมก็
ค่ะ
ค่ะ
จะไปเผาเทียนเล่นไฟ
เล่นไฟ
อ๋อ ต้นตำรับ
ก็จะ
อืม
มีความสวยงามของ เมืองประวัติศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
ตามเจดีย์ตามวัดตามอะไรก็ก็จะจุดเทียนนะส่องไฟกันแล้วก็ไปลอยกระทงแล้วก็จะมีการประกวดสวยๆงามๆสาวๆอายุไม่เกินยี่สิบห้าอย่างเงี้ย
อื มค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปประกวดนางนพมาศได้
แน่ใจเหรอคะ หนูยี่ห้าไม่เกินนะ
อ่าไม่เกินนะ
นะคะ
นางนพมาศทำได้แล้วแต่เราลอยกระทงแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีการพอลอยกระทงเสร็จใช่ไหมเขาก็จะเอากระทงมาประกวดกัน
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
มีความงามความหลากหลายของศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ เป็นการสืบสานประเพณี
อืม
สืบสานประเพณีแล้วก็จะสอนเอ่อพี่สาวก็จะพาเราไปลอยกระทงแล้วก็จุดธูปสามดอกจุดเทียนแล้วก็
ไทยอืม ค่ะ อืม อืมอืม
ใครก็อยากจะทำบุญก็เอาใส่เหรียญเป็นหนึ่งหรือสองบาทนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อธิษฐานขอให้เจ้าแม่คงคาได้ให้อภัยลูกช้างนะ
ค่ะ อืม
ลูกหลานที่ได้ทำความสกปรกให้แม่น้ำหลังหลังนี้นะและขอให้เราเดินทางไปไหนมาหมายทางน้ำนี่ปลอดภัยปลอดโรคนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำกันมาโดยตลอด
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ใช่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป
นะคะ อืมอืม
เออ
นี่อย่างเงี้ยผมขอชื่นชมนะกระทงนี่นะ
ค่ะ เป็นกระทง
ค่ะ
กระทงที่
ที่ประดิษฐ์มาจากใบตอง
ประดิษฐ์
วัสดุ
ใบตองนะ
นะคะ
ธรรมชาติ
เนี่ยดอกไม้ก็ดอกไม้สดนะ
อืมอืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลอยก็เดี๋ยวก็เสื่อมหมด
อืม
มันสลายหมด
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เอาง่ายนะโฟมใส่กระดาษพลาสติกเสร็จแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลอยไปลอยไปก็ไปสร้างให้เกิดขยะมากมายแล้วเราก็จะต้องเอาไปเผาทิ้งใช่ไหมฮะคุณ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 ปุ้ยคุณปุ้มนี่ทราบไหมว่า
อื มค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขยะลอยกระทงจากโฟมเนี่ยเผาผลาญเนี่ย
เยอะไหมคะ เออ
ทำให้เกิดความร้อนขึ้นมากี่องศา
ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยมากมายแล้วทำให้เนี่ยวันอย่างวันเนี่ยลอยกระทง
อืมอืมอืม ค่ะ
ฝนตก
ค่ะ
มันเคยมีไหมเนี่ยตกแบบประเภท
อืม ค่ะ
ฟ้าถล่มแล้ว
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะรถติด
ตั้งแต่เช้าเลยเรานี่รถติดกันแย่เลยนะ
อืมค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยขอให้สาธุเย็นนี้ขออย่าให้ฝนตกเลยนะ
อืม ค่ะ จะได้เที่ยว
เราไปลอยกระทง
เที่ยวเทศกาลลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวงเนี่ย
แต่เดี๋ยว
ค่ะ
ลำวง
นี้ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีรำวงกลายเป็นเข้าผับเข้าเธคแทน
อ๋อก็สาวๆอ๋อไม่ได้นะขอร้องเลยนะเพราะว่า
อืม
แทนที่จะมีความสุขกับการ วัฒนธรรมไทยงามๆหญิงสาวแต่งชุดไทยสวยๆมาประกวดทำกระทง
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนนะประดิษฐ์กระทงทั้งวันเลยนะเพื่อมาลอย
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเพื่อให้หนุ่มสาวเห็นว่าฉันเป็นกุลสตรีที่สามารถประดิษฐ์ประดอยสิ่งงามเงี้ยฉันเป็นคนละเอียดอ่อนเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
อืม ค่ะ อืม
คือไปซื้อกระทงโฟมแล้วลอยเสร็จแล้วก็ไปกัน
ค่ะ
ค่ะ
อันตรายมากเลย
ไปที่อื่นด้วย <laughs> ไม่ได้ไปแบบว่าไม่ได้ไปแบบเผาเทียนเล่นไฟแบบประเพณีไทย
ไปที่อื่นด้วยอันตราย อ่าอภัยนะแล้วก็เราก็ลำวงกันสนุกสนานนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้แตะต้องตัวกันด้วยนะเราก็มีความสุขกลับบ้านไป
อืม แค่ตามองตา
ค่ะ
ตามองตา
ค่ะ
ฮะก็ก็เดี๋ยวนี้ที่น่ากลัวคืออย่างนี้คุณปุ้มครับ
อา ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เมา ขายเหล้าดื่มเหล้านะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดื่มเหล้าในในงานลอยกระทงนี่เยอะมาก
อืมอืม
ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอเตือนนะฮะร้านเหล้าร้าน
อืมค่ะ
เบียร์ ที่ไปขายนะผิดกฎหมายนะมีคนจับตามองนะ
ค่ะ
อืม
กฎหมายออกมาแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าใครไปเห็นแจ้งเบาะแสนะส่งมาที่กรมควบคุมโรคนะ
อืม
ส่งมาตำรวจนะไปจับมีสินวันสินสินบนรางวัลนำจับด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะ
เป็นเป็นรางวัลกำนันให้ครับ
ใช
อืม
อันนี้ก็ขอว่าอย่าไปขายเด็กโดยเฉพาะเด็กต่ำกว่ายี่สิบปีครับ
่ ค่ะเพราะว่าคือเวลาดื่มกับแอลกอฮอล์เองเนี่ยอาจจะทำให้ขาดสติใช่
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ไหมคะแล้วอย่างที่มีโพลออกมาด้วยเรื่องของเพศสัมพันธ์เอง
โอ้นี่น่ากลัวมากเลยนะ
อืมอืม
อย่างสมัยผมเนี่ยนะโอ้โหกว่าจะคือจะไป
ค่ะ
เจอกันจะไปคุยกันนี่นะ
อืมอืม
โอ้ยืนห่างกันเวลาใกล้ๆกันตื่นเต้น
ค่ะ กว่าจะจับมือกันได้ใช่ไหมคะ
มือสั่นเลยนะโอ้เดี๋ยวนี้นะไม่ไม่รู้ไหมว่าเด็กเยาวชนมสองเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
มีประสบการณ์เพศสัมพันธ์ตั้งแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
มสองนะเด็กผู้หญิง
ค่ะ
อืม
เด็กผู้หญิง
อืมนะ
มห้าก็ สิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อยู่โรงเรียนตรงไหนนะ
ค่ะ อืม
อยู่ในโรงเรียนในเมืองที่ห่างพ่อแม่ก็ยิ่งเพิ่มใหญ่
อืม ค่ะ
อย่างโรงเรียนอาชีวะนี่ก็ประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ผู้หญิง
อืมค่ะ
มีประสบการณ์เพศสัมพันธ์แล้วสำคัญคือไม่ใช่คนคนเดียวนะกับเพื่อนหลายๆคน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้นี่อันตรายมากเลยแล้วปรากฏว่าเรา
ค่ะ
เปิดคลินิก
อืมอืมอืม
โรคจากเพศสัมพันธ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหม สี่ในสิบคนที่มาหาหมอเรื่องโรคจากเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นคนอายุต่ำกว่าสิบเก้าปีลงมา
ค่ะ อืมไม่มีการ
อืม
เออ
ป้องกันรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่มีการป้องกันรู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
แล้ว เด็กที่คลอดในวันนี้ปีนี้ทั้งปีเนี่ยแปดแสนคนเนี่ยเกิดจากแม่ที่อายุต่ำกว่ายี่สิบปีอยู่
อืม
ถึงหนึ่งสองถึงสองแสนคนนะ
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
สองแสนคนและในสองแสนคนนี่แสนหกหมื่นคนเกิดจาก
ค่ะ
พ่อแม่ที่ไม่อยากมีลูกเป็นวัยนักเรียนอยู่
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
วัยเรียนอยู่แล้วเด็กแสนหกหมื่นคนเนี่ยใครจะเลี้ยงดู
อืม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเลย
นะคะ ใช่
ค่ะ
นะ
นะคะคุณหมอค่ะ
ฉะนั้นวิธีป้องกัน
อ่าบางที
อืม
ค่ะ
ป้องกันเขาบอกเทศกาลลอยกระทงนี่ตอบว่าเป็นวันที่วัยรุ่นเนี่ยมีเพศสัมพันธ์มากที่สุด
อืม
ค่ะ
เป็นสองเท่าของวันวาเลนไทน์วัน
ใช่
อาตาม
วาเลนไทน์เลย
ไม่น่าเชื่อ
โพลเลย
ไม่
นะคะ
ใช่ค่ะ
น่าเชื่อเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้อง
คุณหมอ อืม
วันนี้นะใครมีพ่อแม่มีลูกสาวนะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่มีลูกชายนะ เชิญไปลอยกระทงด้วยกันทั้งครอบครัว
อืม
อืม
ถ้าลูกสาว
ให้อยู่ในสายตา
อ่าลูกสาวจะไปนะ
อืม ค่ะ
ก็ขอให้ไปเชิญจะมีแฟนมาด้วยพ่อแม่ไปด้วยได้ไหม
อืมอืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้นะกรุณาไปอย่าไปสองต่อสอง
ค่ะ
ค่ะ
ให้ไปเป็นกลุ่มๆนะ
อืมไปกันในกลุ่มเพื่อนอย่าแยกย้ายตัวกันไป
กลุ่มเพื่อนเราอย่าแยกย้ายกันไปไปเป็นกลุ่มแล้วก็กลับเป็นกลุ่มอัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็ตัด
อืมอืม
เหตุออกไปแล้วหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วอันที่สองคือ ถ้าสอนลูกสาวเราเลยนะว่า รู้ไหมว่าเนี่ยอย่างกระทงลอยมาอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
เรารู้ไหมว่าข้างในนี่มีอะไรไม่รู้เลยนะถ้ามองไกลๆนี่นะใครจะรู้ว่าข้างในนี่มีอะไรก็อยากรู้อยากแหวกรู้
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเปิดหมดเห็นหมดแล้วอยากรู้ที่ไหน
ค่ะ
ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนะ
อืมนะคะ
เราก็สอนลูกสาวเราอ่ะเนี่ยลูกอย่าให้เขาเห็นหมดอย่าให้เขารู้หมดนะอย่าให้เขาทำหมดนะหมดแล้วมันไม่มีความอยากรู้อยากเห็นละหมด
อืมอืม ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
ค่าแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเก็บไว้เก็บเก็บ
ค่ะ
ค่
ไว้
ค่ะ
ะ
เราต้องต้องอดไว้อดไว้แล้ว
อดเปรี้ยวไว้กิน
เปรี้ยว
ปิดปิดไว้ก่อนนะ
หวาน นะคะ
อย่าให้เขาหมดหมดแล้วหมดค่านะ
อืม ค่ะแต่ถ้าผู้หญิงปฏิเสธผู้ชายไม่ได้ล่ะรักกันแบบนี้กลัวว่าเขาจะเลิกเรา
โอ้ก็ก็ก็ ก็เราก็เราเราก็เจรจาต่อรองนะอันที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ห้ามอย่าเลยถ้าไม่คืออย่าไปด้วยกันสองต่อสองอันที่สองคือเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันไม่รักเธออย่างนี้เอาหน้าขอต่อรองไปตอนแต่งงานได้ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่อต่อรองไม่ได้ก็ขอว่าว่าเราเรียนจบก่อนไหม
อืม
ต่อรองไปจนถึงว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่
อืม
อืม
ค่ะ
คือตัดตอนก่อน
อืมอืมอืม
ถ้าเขายังขัดขืนจะนั่นเรานะผมว่าวิ่งหนีดีกว่า
ค่ะ
อืม
เออไม่ต้อง
อืม
คือถ้ารอไม่ได้แสดงว่าไม่รักจริงแล้ว
กลัวนะ เออแสดงว่าไม่รักจริงเราหนี
ค่ะ
ค่ะ
เลยดีกว่าเราบอกเลิกกัน
เขากลัวแล้วถ้าผู้หญิงกลัวว่าผู้ชายจะขอเลิกเพราะเรื่องแบบนี้ไม่ยอมไม่เพศสัมพันธ์ด้วย
โอ้ไม่ต้องกลัวเลยครับ ถ้าเขายอมเลิกกับเราอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วต่อไปในอนาคตยังมีเรื่องอะไรเยอะแยะในครอบครัวที่เกิดความบาดหมางความเดี๋ยวมันก็จะแตกหักง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องมีหลักการข้อหนึ่งเลยนะแต่ถ้าเลยเถิดไปแล้วนี่นะ
ค่ะ
ก็ต้องมาสัญญากับตัวเองว่า เราจะต้องเป็นคนดีเราจะต้องถือศีลข้อห้า
ค่ะ
ถ้าเป็นคริสเตียนก็คือเราจะต้องมี มีคนมองเราอยู่คือพระเจ้านะหรือว่าอิสลามเช่นกันเราต้องนับ
อืม ค่ะ
เรายอมรับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
อืมค่ะ
ที่จะช่วยเฝ้ามองเราอยู่เราอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเหล่านั้นคือความผิดทางใจแต่ถ้ามันเลยเถิดไปแล้วไม่มีทำอะไรนะผมว่าถุงยางอนามัยดีที่สุด
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ผมเคยบอกแล้วนะแม่ กรุณาก่อนไปโรงเรียนลูกไปเรียนนะอย่าลืมนะเอาถุงยางนี่ใส่กระเป๋าเสื้อไปเลยนะสอง
ค่ะ อ่
เออ
สองอัน
า ค่ะ
ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อย่างเงี้ยพอภรรยาผมให้ผมมาสี่อันครับ
ค่ะ
สำหรับ
อย่างอย่างคุณหมอเองก็พกอยู่
หนึ่งเดือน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 นะ
<laughs>
ต้องพกนะครับอันนี้ขนาดเบอร์เด็กๆสี่สิบเก้ามิลนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เบอร์เบอร์ใหญ่หน่อยเบอร์ L ห้าสิบสองมิล
อืม นะคะ
ค่ะ
เพชรเราบงนะแล้วมีห้าสิบสี่มิลผมผมผมไม่ได้พกมาครับเพราะว่าอันนี้เขาให้แค่นี้เองครับให้เขามาแค่นี้
อืมภรรยาให้มาสี่อัน
อ่าเขาเซ็นชื่อไว้ด้วยนะฮะใช้
<laughs> นะคะ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะขอให้พกกันเลยนะ
อืม
ค่ะ
แม่ให้ลูกสาวพ่อให้ลูกชายนะให้ถือไปด้วยเผื่อเผื่อเผื่ออย่าบอกเผื่อต้องใช้เผื่อไปตรงที่ใกล้น้ำไปไปเป่าลูกโป่งเป็นลูกเสื้อชูชีพก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs>
ความจริงเขาจะใช้ยังไงก็ได้แล้วแต่เขา
นะคะ ค่ะแต่บางทีสังคมไทยมันมองว่าเด็กมันจะไวไฟเกินหรือเปล่า ในการที่จะพกถุงยาง
ไม่มีโถ โถว่าคุณไม่คุณเอ๋ยเมื่อกี้ผมบอกแต่ต้นแล้วนะ
ค่ะ อืม
ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเยาวชนต่ำกว่ามสี่ลงมาเนี่ย
ค่ะ
มห้าลงมาเนี่ยเราอย่าไปหลอกลวงตัวเองนะ
ค่ะ
อย่างอย่างผมผมบอกวันนั้นผมเก็บของนะลูกชายตอนอยู่มัธยมปลาย
อืมอืมค่ะ
ผมเก็บของกล่องมันโล่งพุ่มอุ้ยตายถุงยางทำไมเต็มห้องเลยแตกอะ
อืม <laughs> ค่ะ
แล้วแล้วแก้เขินแล้วเอ้าลูก อันนี้แบ่งให้ลูกครึ่งนึงนะอันนี้ของพ่ออ่าต้องอย่างนั้นนะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ทำเป็นเรื่องปกติซะ
เออ
อื
แล้วพอพอแบ่งให้ลูกครึ่งนึงเขาก็บอกเอาจริงเหรอ
ม ค่ะ
เออแล้วแล้วยังไงใช้เป็นไหมเนี่ยพ่อสอนว่าโอ้ยพ่อเชยนี่โรงเรียนเขาเนี่ยโรงเรียนชายทั้งนั้นอ่ะเขาสอนกันหมดในห้องเรียนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวเลยนะลูกๆเขา
อ๋อนะคะ
เออ
เรียนมาจากไหนเพื่อนๆหมดแล้ว
อืมอืมคือต่อไปผู้ปกครองต้องยอมรับความจริง
ค่ะ
ว่าสมัยนี้คือมันวิวัฒนาการผู้หญิงผู้ชาย
ครับใช่ ไป อ่าแล้วแล้วเราเราไม่อาจจะไม่รู้สมัยก่อนนะสิบสี่สิบห้ามีลูกหมดแล้วนะ
ค่ะ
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 ใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยสิบสี่สิบห้าแต่งงานหมดแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มันเป็นธรรมชาติแล้วเรากินอาหารดีกว่าสิบสอง สิบสามเขาก็เป็นไปตามธรรมชาติแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็อย่าไปฝืนธรรมชาติมากนะแต่ถ้าดีที่สุดเลยคือถึงเวลาควรเราเรียนจบแล้วนะ
อืมอืม อืม ค่ะ
เราไม่เสียอนาคตนะระหว่างเรียนเราใจเราเดี๋ยวเราก็จะขาดการเรียนเราก็จะเรียนไม่จบ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ดีที่สุดเลยคือเรียนให้จบก่อนนะ
เออ
อืม
แต่ถ้ามันจำเป็นหรือในช่วงคับขันเนี่ยถุงยางอนามัยช่วยได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยทั้งท้องช่วยทั้งซิฟิลิส
อืม ค่ะ
หนองในและเอดส์
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้จัก ว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
อืม
เพราะระหว่างที่เรากำลังหาถุงยางบางที
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องจบไปเลยหนังไม่มีต่อแล้วนะเรื่องจบแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะไปเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
สองตัวส่งถุงยางให้ลูกไปเรียนทุกวันสองอันสอง
ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะวันลอยกระทง
ค่ะ
ทุกวันเลย
สามารถทำได้ทุกวันนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นการป้องกันทุกอย่าง
ควรจะทำด้วยครับถ้า แต่ว่าถ้าบางคนยังเขินอยู่นะก็ไม่ต้องส่งต่อมือก็ได้ก็แกล้งเอาถุงยางอนามัยไปทิ้งอยู่ในห้องนอนลูกนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ทิ้งไว้เยอะๆ
อืม
ทิ้งไว้
ไม่
ค่ะ
ในกระเป๋าก็ได้
ต้องไปนับเลยทิ้งไว้ในกระเป๋าก็ได้
ค่ะ
อย่างเสื้อเนี่ยตัวนี้เมื่อเช้านี้ภรรยาเขาทิ้งให้ผมเสีย
ค่ะ
อ่ะผมก็เอามาด้วยอันบังเอิญนะ
ค่ะ
อืม
บังเอิญนะ
ค่ะ
คือทำให้